ว่าลิงพี่น้อง ลูกใครว่า เอามาอย่างไหนน่ะ ฮะเฮ้ย นั่งข้างขาเห็นหยังน่ะมายังไงวะ ลิงป่าครับ ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ สงสัยมาดูน้ำตก <laughs> เออบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง ป่าครับ เจอลิงตัวหนึ่งลงมาครับ ไม่รู้มายังไงเนี่ย หลงโมมาบ่เอ้ย เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนอะ ไปละ หมูไปทางใด <laughs> โอ้ บอหลีก็บ่ค่อยได้เห็นให้มัน อันนั้นให้คนไทยขนาดนี้นะครับ ว้าย หมูไปใส่เมิดนะหมูไปทางใด นั่งเจ้าคอคนเดียว ทางไหน ไปละไปละไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว หลงมาจังใดผู้ครับนี่หมู่มันไปทางใดผู้ น้ำตกครับ